บ้านพักที่สวิตยุ้ยธัญญ์ เจ็บแค่นี้ทนได้ ฝากไข่แล้วไม่สำเร็จ บ้านพักที่สวิตยุ้ยธัญญ์ คู่รักมาราธอนหลังเร่งบำรุงอยากมีลูกแฝดหวานกันอีกแล้วล่ะคะสำหรับคู่รักร่วมของยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่มกับธัญธนากรวันเผือก เจ้าของฉายาคู่รักมาราธอนที่ใช้เวลาคบหาดูใจกันนานถึง สิบ ปี ท่ามกลางเสียงเชียร์ของเหล่าแฟนคลับและเพื่อนๆในวงการบันเทิงของทั้งคู่ เพราะว่ายุ้ยและธัญไม่เพียงแต่จะเป็นคู่รักที่เหมาะสมกันทั้งหน้าตาและหน้าที่การงานเท่านั้น แต่ไลฟ์สไตล์และสไตล์การใช้ชีวิตของทั้งคู่ก็ยังเรียบง่าย ไม่ว่าจะเป็นไหลไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตที่ไม่หวือหวาจนเกินไป จนทำให้ใครหลายๆคนยกให้เป็นคู่ไอดอลด้านการดูแลหัวใจอีกด้วย โดยทางด้านของนางเอกสาวยุ้ยจีรนันท์ก็ได้มีข่าวดีไปแล้ว ตอนนี้เธอและหวานใจธัญธนากรก็ได้แต่งงานกันมาหลายปี แต่ก็ยังไม่มีลูกกันสักที เพราะว่าต้องถ่ายละครด้วยทำงานหนักกันติดต่อกันหลายวัน โดยงานแต่งที่ผ่านมานั้นเน้นจัดแบบเรียบง่ายและใช้สีตามธีมที่ทั้งคู่ชอบ ส่วนทางด้านความรู้สึกที่เกิดขึ้นตอนนั้นยุ้ยก็ได้ยอมรับว่ารู้สึกตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน เพราะว่างานนั้นเป็นงานสำคัญอีกทั้งยังเป็นครั้งเดียวในชีวิตของเธอด้วย หลังแต่งงานทั้งคู่ก็ได้ควงกันจัดทริปเพิ่มความหวานบินลัดฟ้าไปเที่ยวกันที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ พร้อมโพสต์ภาพคู่ลงอินสตาแกรมส่วนตัวโพสต์ท่าชิลๆในสระน้ำส่วนตัวชมธรรมชาติ เห็นวิวภูเขาด้านหลังสวยเรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งหวาน จนสวิตเซอร์แลนด์จะกลายเป็นแดนสีชมพูไปแล้ว โดยสาวยุ้ยและหนุ่มธัญก็ไม่พลาดที่จะอัปเดตความหวานลงในอินสตาแกรมให้แฟนๆได้อิจฉาตาร้อนกันด้วย ต้องบอกเลยค่ะว่าบรรยากาศที่สวิตเซอร์แลนด์สวยงามสุดๆ แถมคู่รักคู่นี้ก็หวานน้ำตาลหกมากๆ ล่าสุดก็แอบไปฝากไข่แบบเงียบๆเพื่อ plan มีทายาทไปก่อนหน้านี้สำหรับนางเอกสาวมากฝีมืออย่างนุ้ยจิรนันท์มโนแจ่มหลังใช้ชีวิตคู่กับนักแสดงหนุ่มธัญธนากรมานานหลายปี แต่ก็ยังไม่มีโซ่ทองคล้องใจสักที เรากลับมารับงานละครแบบนี้ทำให้ plan มีลูกต้องเลื่อนออกไปอีกไหม ด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยงานที่เยอะมากๆอาจต้องเลื่อนไปก่อนค่ะ ใจก็ยังไม่พร้อมด้วย แต่ใจก็อยากมีนะ เราเป็นคนทำงานไม่เคยหยุดเลย รู้สึกว่าวันหนึ่งเราต้องท้อง ต้องหยุดงานก็คงคิดถึงสาเหตุที่การฝากไข่ไม่สำเร็จคืออะไร ยุ้ยอาจจะทำงานหนักมา ยี่สิบ ปีเต็มแล้ว แล้วก็ดราม่าทำงานหนัก เครียดร้องไห้กับละครอะไรแบบนี้มันก็เป็นธรรมดา ถ้าจะมีก็ต้องสบายๆ กินไข่วันละ เจ็ดถึงแปด ฟองออกกำลังกาย คือทุกอย่างต้องพร้อม แต่ตอนที่ไปฝากไข่ก็อัดบำรุงนะ แต่ก็ไม่พร้อมด้วยแหละ ด้วยสุขภาพและอายุก็เยอะแล้วต้องทำใจค่ะ